เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาว Ninnate Panyayong ครูโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จัดการเรียนการสอนห้องเรียนสามัญหรือวิชาพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1/1 โดยจัดการเรียนการสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และเป็นครูประจำชั้นค่ะ โดยดิฉันได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งการปรับประยุกต์ การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และในวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอสภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เรื่อง Color ค่ะ บริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยียเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 468 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 30 คน โดยดิฉันได้รับหน้าที่ในการสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/1 โดยสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และก็จากการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1 ในรายวิชาภาษาอังกฤษ พบว่านักเรียนยังมีคลังคำศัพท์น้อย รู้จักคำศัพท์ยังไม่มาก เขียนตัวภาษาอังกฤษยังไม่คล่อง และยังไม่สามารถสนทนาถามตอบด้วยประโยคสั้นๆได้ ดังนั้น ดิฉันและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จึงมีการ PLC ในการหาแนวทางการจัดการเรียนรู้ ที่จะช่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้เรียนนะคะ ซึ่งผลจากการ PLC เราก็สรุปได้ว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากระดับปฐมวัยไปสู่ระดับประถมศึกษา เด็กในวัยนี้นอกจากจะต้องพัฒนาทางด้านสติปัญญาแล้ว เรายังต้องคำนึงถึงพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะต้องจัดการเรียนการสอน โดยจัดให้นักเรียนได้รับพัฒนาการในทุกๆด้านนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้รับพัฒนาการในทุกๆด้านนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ได้ดีก็คือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพราะว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ก็จะเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือทำและได้ใช้กระบวนการคิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะ ก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติการลงมือทำนะคะ ความรู้ก็จะเกิดจากประสบการณ์ของตัวนักเรียนเองนะคะ ซึ่งการสอนแบบนี้ก็จะเป็นการสอนที่พัฒนาศักยภาพทางด้านสมองนะคะ ได้แก่การคิด การแก้ปัญหา การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็จะช่วยพัฒนาผู้เรียนให้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยกรอบแนวคิดที่จะใช้ในการแก้ปัญหาและการพัฒนานักเรียนในเรื่อง Colors ครั้งนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากการเชื่อมโยงประสบการณ์ของนักเรียน อย่างเช่นในเรื่องของสีที่นักเรียนได้พบในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นสัญญาณไฟจราจรนะคะ จากนั้นก็จะทำการสอนคำศัพท์โดยนักเรียนจะต้องฝึกอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เพื่อให้จำได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำกิจกรรม The Color Song นะคะ โดยจะมีเพลงที่เกี่ยวกับสีนะคะ และนักเรียนก็จะได้ใช้แก้วนะคะในการเคาะนะคะ อันนี้ก็จะได้พัฒนาในส่วนของร่างกายด้วยนะคะ แก้วเคาะสีนะคะก็ตามที่นักเรียนได้ยินนะคะ ถ้านักเรียนได้ยิน red ก็เคาะที่สี red นะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้นักเรียนได้จดจำคำศัพท์เป็นภาพด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้นักเรียนจำคำศัพท์ได้ดีขึ้นนะคะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้ฝึกฟังนะคะได้ฝึกจำคำศัพท์แล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ฝึกเขียนนะคะ เพื่อพัฒนาการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ จากกิจกรรม The Color Song นะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนได้รู้คำศัพท์แล้ว นักเรียนจะได้นำคำศัพท์ไปต่อยอดในการพูดประโยคถามตอบเกี่ยวกับสี ผ่านกิจกรรมสุ่มลูกบอลในกล่องปริศนา โดยนักเรียนจะได้แข่งขันกันเพื่อตอบคำถามนะคะว่าลูกบอลที่ครูสุ่มได้มีสีอะไรนะคะ จากประโยคคำถามง่ายๆก็คือ What color is it นะคะ และนักเรียนก็จะใช้ประโยคตอบง่ายๆก็คือ It's red, it's yellow นะคะ ตามสีของลูกบอลที่สุ่มได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนรู้สึกตื่นเต้นท้าทายและสนุกสนานในการเรียนนะคะ และในขั้นสุดท้ายเพื่อเป็นการตรวจสอบความรู้ของนักเรียน ก็จะให้นักเรียนได้ทำใบงานเพื่อวัดประเมินผลหลังการจัดการเรียนรู้ และผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง Color นะคะ ด้านความรู้นะคะโดยจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ก็คือให้นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงสะกดคำและเขียนคำศัพท์หมวดสีได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 คือนักเรียนสามารถบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับสีได้ถูกต้อง ซึ่งนักเรียนก็ผ่านการประเมินนะคะ โดยผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 80 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 นะคะ และในส่วนของด้านทักษะกระบวนการนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้ประโยค What color is it แล้วก็ถามตอบ is เกี่ยวกับสีได้นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ก็ผ่านการประเมินร้อยละ 70 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 100 นะคะ ในส่วนของสมรรถนะของผู้เรียนก็ผ่านการประเมินร้อยละ 100 เช่นกันนะคะ และในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ นักเรียนก็ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 100 เช่นกันนะคะ และทั้งหมดนี้คือสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ที่ดิฉันได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง Colors สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงที่ได้สละเวลามารับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ